คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งกล่อง supercdi นะครับ ก็คือกล่อง CDI ที่ปรับจูนได้ของ ECU ส่วนแรกเลยจะเป็นตัวปลั๊กคุมชุดจุดระเบิดนะครับ จะเป็น 2 ปลั๊กครับ มีปลั๊ก 4 พินและ 2 พินอยู่ติดกัน ส่วนอีกปลั๊กหนึ่งชุดนี้จะเป็นชุด option ก็จะเป็นลูกเล่นต่างๆของกล่องใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นโหมดล็อกรอบออกตัว โหมด Quick Shift หรือเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์สวิตช์สำหรับเปลี่ยนโหมด แล้วก็ฟังก์ชันเสริมสำหรับต่อเซ็นเซอร์เพิ่มเติม ในแพ็กเกจก็จะมีคู่มือไปให้ ซึ่งจะมีวิธีการติดตั้ง ทุกอย่างเลยสำหรับรถบางรุ่นที่ปลั๊กไม่เหมือนก็จะต้องแปลงปลั๊กในชุดก็จะมีปลั๊กมาให้ด้วย สิ่งที่เราจะต้องเตรียมในการติดตั้งก็จะมีมัลติมิเตอร์เพื่อที่จะเช็คสัญญาณต่างๆ ตัวย้ำ pin แล้วก็มีคีมตัด มีไขควง ตัวแทง pin แทง pin ก็คือเวลาจะถอดเปลี่ยน pin เนาะอันดับแรกก่อนติดตั้งหาตำแหน่งของกล่อง ECU เดิมของรถให้เจอก่อน อย่างคันนี้ Honda Nova Z จะอยู่ตรงด้านนี้ ตัวปลั๊กจะเป็นปลั๊กที่เขาเรียกกันปลั๊ก e7 ก็คือกล่องแดดตัวใหม่ปลั๊กจะเป็นแบบนี้ตำแหน่ง pin จะไม่ตรงกันนะครับ ดังนั้นจะต้องมีการวัดสัญญาณดูก่อนว่าตำแหน่ง pin มันตรงกันไหม เบื้องต้นเราต้องการทำให้กล่องใบนี้สตาร์ทเครื่องยนต์ตัวนี้ติดก่อน เราจะติดตั้ง ตัวกล่องฝั่ง ECU pin out ก่อน ซึ่งถ้าดูในคู่มือจะเป็น pin ที่ 9 ถึง pin ที่ 14 นะครับ pin ที่ 9 จะไม่มีสัญญาณ pin ที่ 10 ใน manual จะเขียนเป็นบวก IG ซึ่งอันนี้คือตำแหน่งไฟสวิตช์ on ถัดมา pin ที่ 11 เป็น body ground ก็คือตำแหน่งกาวหรือตำแหน่งสายดิน pin ที่ 12 ตำแหน่งคอยจุดระเบิด pin ที่ 13 ตำแหน่งวัดรอบ กรณีต้องการต่อวัดรอบออกไปที่หน้าปัดรถด้วยนะ และตำแหน่งที่ 14 ตำแหน่งแคร้งหรือตำแหน่งเซ็นเซอร์ ข้อเหวี่ยง เนาะ วิธีวัดวัดยังไง ตำแหน่งแรกจะเป็นการวัดไฟ on หรือไฟสวิตช์กุญแจ ตั้ง การวัดเป็นโวลต์ครับ แล้วเลือกเป็น DC หรือไฟกระแสตรง จิ้มไปที่ตำแหน่งกาวฝั่งหนึ่งสีดำจิ้มกาว ถ้าโดยปกติไฟจะขึ้นมา 10 ถึง 12 โวลต์ แล้ว ถ้าเรากด off switch ไฟจะต้องตัด เรารู้แล้วตำแหน่งนี้คือไฟ on เราต้องจดไว้นะเพราะว่ารถแต่ละรุ่นแต่ละคันสีอาจจะไม่เหมือนกัน อ้างอิงจากคันนี้ไม่ได้ 2 จะเป็นการวัดกาว body หรือตำแหน่งกาวก็ บิด มาที่วัดโอห์มหรือวัดเช็คช็อต อันนี้จะเป็นการวัดต่อเนื่องว่ามันถึงกันไหม ถ้ามันถึงกันเสียงมิเตอร์จะดังนะครับ ก็ จิ้มกาว body เหมือนเดิมหรือว่าจิ้มตัวถังเนี่ย แล้วก็ไล่หาเลยถ้ามันถึงกันจะมีเสียงดัง เนี่ย มีเสียงดัง โดยปกติมันจะขึ้นอยู่ไม่เกิน1โอห์ม ต่อไปอันดับที่3ครับจะเป็นตำแหน่งคอยจุดระเบิด วิธีวัดดึงชักปลั๊กออกมาก่อนครับ แล้ววัดจากเนี่ยเราวัดเหมือนเดิมก็คือวัดต่อเนื่องว่าสายเส้นนี้ที่เข้าคอยเนี่ยมันไปเข้าปลั๊กตำแหน่งไหน เหมือนเดิมถ้ามันถึงกัน ก็จะมีเสียงดัง ค่าไม่เกิน1โอห์ม เราเจอแล้วว่าคอยจะเป็นตำแหน่งสี ดำแถบเหลือง ก็จะเหลือตำแหน่งสุดท้ายก็คือตำแหน่งแข้งหรือตำแหน่งพันเซอร์ ทุกรุ่นจะอยู่ติดกับมูเล่จานไฟอยู่แล้ว มีส่วนใหญ่ก็จะมี2เส้น ก็เหมือนเดิมครับวัดต่อเนื่องว่าเส้นไหนไปเข้าที่ตำแหน่งปลั๊ก CDI เดิม เหมือนเดิมถ้ามันถึงกันก็ค่าโอห์มก็จะขึ้น เนาะเสียงก็จะดัง คราวนี้เราได้ครบทุกตัวแล้วตามที่จดไว้ ในรถถ้าปลั๊กไม่เหมือนกันก็จะต้องตัดปลั๊กเดิมทิ้งเนาะแล้วก็ย้ำพินเข้าไปใหม่ แต่ในอย่างคันนี้ ตัวปลั๊กรูปแบบเหมือนกันเราแค่ย้ายตำแหน่งพินก็จะใช้ตัวแทงพินครับแทงพินออกมา แทงพินออกมาทุกอันเลย ทีละอัน แทงพินออกมาแล้วคราวนี้จะเหลือแค่สายไฟ ตามนี้เลย วิธีดูพินเนาะในคู่มือมันจะมีตำแหน่งที่ เป็นกิ๊บล็อกอยู่ ก็หันกิ๊บล็อกให้ตรงครับแล้วดูด้านหลังดูด้านหลังนี้นะ ดูด้านหลังนี้เลย เสียบ ไล่เลยตำแหน่งที่10 10จะเป็นตำแหน่งบวก IG ซึ่งที่เราวัดไว้บวก IG จะเป็นสีดำแถบแดง ก็เอาเสียบเข้าไปเลยครับ เสียบให้กิ๊บมันล็อกนะครับ ถัดมาพินที่11 11คืออะไรกาว body กาว body จะเป็นสีเขียว นี่ล็อกแล้ว พินที่12อยู่ล่างสีเขียว12คือคอย เราวัดไว้คือดำแถบเหลือง ก็จะเป็นเส้นนี้ครับ แล้วก็สุดท้ายสีน้ำเงินแถบเหลืองจะเป็น ตำแหน่งแคร้ง อยู่พินที่14 14ก็คือนี่อยู่ข้าง คอยเลย อ้าวแล้วก็เสียบเข้าไปครับ เรียบร้อย คราวนี้เสียบกล่องเข้าไปเลย เสียบทั้งสองปลั๊กเลยนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเสียบกล่องเข้าไปแล้ว แนะนำเอาคู่มือมาเปรียบเทียบอีกหนึ่งรอบครับว่าตำแหน่งที่เราเสียบพินเข้าไปเนี่ย ตรงไหม ถ้าตรงแล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นการ set up และปรับจูนแล้วครับ